กับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาววันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของทิศทางราคาของเหรียญ Terra Luna Classic LUNC และทีมวิเคราะห์ เอ ไอ ที่ทำการรวบรวมข้อมูลความเคลื่อนไหวของชุมชนหรือ Utility ของอาณาจักร Terra Luna Classic รายวันโดยในวันนี้เองราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic LUNC นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ ห้า ซี ซี มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐโดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาของเหรียญนั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในตอนนี้เองราคาของเหรียญ Terra Luna Classic นั้นยังคงต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ ห้าสองแปด มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัว ส่วนแนวต้านนั้นอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สาม ตัวก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ โดยในตอนนี้เองตัวสัญญาณตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง Machine นั้นยังคงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงมีแนวโน้มเป็นเทรนขาลงต่อไปในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่าง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ยังคงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงมีโมเมนตัมในการถูกเทขายจำนวนมากเรายังคงรอสัญญาณการซื้ออย่าง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ที่โผล่ขึ้นมาเหนือเส้นสัญญาณได้นั่นจึงเป็นจุดสัญญาณซื้อที่ดีและถ้าหากจุดสัญญาณซื้อที่สองอย่างตัว Machine ส่งสัญญาณซื้อนั่นจึงเป็นสัญญาณซื้อที่ดีเช่นเดียวกันเราลองไปติดตามทีมวิเคราะห์ เอ ไอ ที่มีการรวบรวมข้อมูลความเคลื่อนไหวของ Utility ของ LUNC ในวันนี้ว่าชุมชนนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพิจารณาบทวิเคราะห์เกี่ยวกับ Terra Classic กันนะคะ ที่พูดถึงเรื่องการเผาเหรียญ LUNC กับ USTC ที่เพิ่มขึ้นเยอะเลย แต่ราคากลับไม่ไปไหนเลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นข้อเสนอ USTC ที่ถูกปฏิเสธไปด้วย
ครับ ประเด็นแรกที่เอ่อผมว่าน่าสนใจเลยคือเรื่องน้ำเสียงกับลีลาการเขียน
อืม ยังไงคะ
โดยเฉพาะช่วงท้ายๆอะครับที่ดูเหมือนจะแสดงความไม่พอใจ หรือเอ่อเกือบเกือบจะตัดพ้อเลย
อ่า ใช่ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันอาจจะไปกระทบความน่าเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็วิธีที่คนอ่านเขาจะตอบสนองกับเนื้อหาด้วย
ใช่ค่ะเห็นด้วยเลย คือจุดอ่อนที่เห็นชัดๆนะคะ คือการใช้ภาษาช่วงท้ายๆอะค่ะ ที่มันมีอารมณ์ค่อนข้างเอ่อแรงนิดหนึ่ง
ครับ ที่ยกตัวอย่างมาใช่ไหมครับ ลาก่อน
ใช่ค่ะค่ะ
ลาก่อนคนที่จากไป รีบหนีจากโซ่ตรวนนี้ไปซะ อะไรแบบนั้น คือมันทำให้บทวิเคราะห์ที่แบบควรจะเน้นข้อมูล กลยุทธ์ใช่ไหมครับ
ครับผม
กลายเป็นเหมือนเออการระบายความรู้สึกส่วนตัวไปซะงั้น หรือแสดงความคับข้องใจมากกว่าครับ คือผมก็พอเข้าใจมุมของผู้เขียนนะครับ อาจจะรู้สึกผิดหวังจริง ๆ กับสถานการณ์
ค่ะ ก็เป็นไปได้
แต่ว่าการสื่อสารด้วยน้ำเสียงแบบนั้น มันอาจจะอืมปิดกั้นผู้อ่านบางกลุ่มไปหรือเปล่าครับ
คิดว่าเป็นไปได้สูงเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่เขายังมองหาทางออกหรือต้องการข้อมูลที่เป็นกลางๆหน่อย พอเจอโทนแบบนี้เข้าไปอาจจะรู้สึกเหมือนโดนผลักไส
หรือมองว่าผู้เขียนยอมแพ้ไปแล้วแบบนั้นไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ มันลดทอนความเป็นกลางลงไปเยอะเลย
แล้วสารที่อยากจะสื่อจริง ๆ มันก็อาจจะไม่ถึงผู้อ่านกลุ่มที่คาดหวัง หรือแม้แต่กลุ่มที่เห็นต่าง ก็อาจจะยิ่งต่อต้านไปอีก
ครับผม แล้วข้อเสนอแนะล่ะครับ ควรจะปรับยังไงดี
ข้อเสนอแนะคือ ลองปรับน้ำเสียงดูค่ะ อาจจะมี สอง แนวทางนะคะ
แนวทางไหนบ้างครับ คือถ้ายังอยากจะคงความรู้สึกเข้มข้นไว้อยู่ แต่ไม่ให้ดูเป็นการตัดพ้อเกินไป
หนึ่ง คือปรับให้เป็นกลางมากขึ้นค่ะ เน้นวิเคราะห์ข้อเท็จจริง ผลกระทบตรงไปตรงมา เลี่ยงการตัดสินหรือใส่อารมณ์ส่วนตัวเข้าไป
ครับ
หรือ สอง ถ้ายังอยากแสดงจุดยืนที่ชัดเจนก็อาจจะใช้ภาษาที่หนักแน่นได้นะคะ แต่ต้องมีเหตุผลรองรับที่ชัดเจนสุขุมหน่อย
อ่า เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ชักจูงใจแทนที่จะใช้คำพูดเชิงอารมณ์ หรือแบบขับไล่ไส้ส่งไปเลย
น่าสนใจครับ ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับว่า ถ้าจะปรับข้อความลาก่อนที่คุณยกมาตะกี้ จะปรับเป็นแนวไหนได้บ้าง
ได้ค่ะ แทนที่จะพูดแบบนั้นนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นการวิเคราะห์ผลกระทบที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น
เช่นครับ
เช่นอาจจะเขียนว่า การที่ทีม ยู เอส ที ดี อาจพิจารณาย้ายโครงการไปเครือข่ายอื่นเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการสร้างฉันทามติภายในชุมชน TerraClassic นะคะ
ครับ
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักพัฒนาหรือโครงการอื่น ๆ ที่อาจจะมองมองเข้ามาในอนาคตได้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเปลี่ยนจากอารมณ์ไปสู่การวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้จริง
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนโฟกัสจากความรู้สึกของผู้เขียนไปสู่ผลกระทบต่อระบบนิเวศโดยรวม
ๆ หรืออาจจะพลิกมุมจากการแสดงความท้อแท้เป็นการตั้งคำถามที่กระตุ้นให้คิดต่อได้ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ดีมากเลย แทนที่จะจบแบบหมดหวังไปเลย อาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามเปิด
เช่น
เช่น สถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย มันทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยว่า ชุมชน TerraClassic จะสามารถหาแนวทางอื่นในการสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ฟื้นฟูความเชื่อมั่นได้ยังไง
ครับ ถ้าไม่มีโครงการอย่าง ยู เอส ที ซี
ใช่ค่ะ ถ้าขาดโครงการริเริ่มขนาดใหญ่อย่าง ยู เอส ที ซี หรือโครงการอื่น ๆ ที่คล้ายกันในอนาคตไป ชุมชนมีแผนสำรอง หรือว่ามีแนวทางอื่นที่กำลังพิจารณาอยู่หรือเปล่า
อืม อันนี้ดีครับ มันเปิดพื้นที่ให้คนอ่านได้คิดตาม แล้วก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงที่มันสร้างสรรค์ขึ้น
ใช่ค่ะ การปรับโทนแบบนี้จะช่วยให้บทความทำหน้าที่วิเคราะห์ได้สมบูรณ์ขึ้น แล้วมันก็นำไปสู่ประเด็นถัดไปที่เราเห็นว่าน่าจะเสริมได้เหมือนกัน
ครับ เรื่องอะไรครับ
คือเรื่องการนำเสนอทางออก หรือมุมมองไปข้างหน้าค่ะ
อ๋อ ประเด็นนี้ก็สำคัญ
ใช่ค่ะ ประเด็นคือเนื้อหามันเน้นไปที่ปัญหาที่เกิดขึ้น กับการปฏิเสธข้อเสนอเป็นหลัก
ครับ
แต่ยังขาดการนำเสนอแนวทาง หรือว่าทางเลือกที่เป็นรูปธรรมจริง ๆสำหรับชุมชน TerraClassic เองว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงดี
คือบทความเนี่ยชี้จุดที่เป็นปัญหาได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องเผาเหรียญแล้วราคาไม่ไปไหน
ใช่ ชัดเจน
แล้วก็ความล้มเหลวของข้อเสนอ ยู เอส ที ดี แต่พออ่านจบแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนเอ่อเรื่องมันตันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ จบแบบค้าง
ครับ จบลงด้วยภาพของปัญหาความผิดหวัง มันขาดส่วนที่ว่า แล้วไงต่ออะครับ
ๆ ใช่ใช่ so what
ชุมชนควรทำอะไร มีบทเรียนอะไร หรือมีทางเลือกอื่นที่น่าสนใจอีกไหม
จุดอ่อนตรงนี้คือทำให้เนื้อหาดูเหมือนจะยังไม่ครบถ้วนในแง่ของการให้ภาพรวมทั้งหมดค่ะ
ครับ เหมือนวินิจฉัยโรคแต่ไม่บอกยา
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนวินิจฉัยปัญหาแต่ไม่ได้เสนอแนวทางแก้หรือทางเลือกอื่น ๆ ต่อไปทำให้ผู้อ่านโดยเฉพาะคนที่อยู่ในชุมชนเองอาจจะรู้สึกค้างคาว่ามันไม่มีทางไปต่อแล้วจริง ๆ หรือแค่ผู้เขียนเขาไม่ได้นำเสนอแง่มุมนั้น
เอาจริง ๆ การชี้ปัญหาอย่างเดียวบางทีมันก็ง่ายกว่าการเสนอทางออกนะครับ
ก็จริงค่ะ
แต่ถ้าเราอยากให้บทความนี้มีประโยชน์มากขึ้นในเชิงปฏิบัติจริง ๆ ควรจะเติมส่วนนี้ยังไงดีครับ ไม่ให้ดูเหมือนเป็นการสั่งสอนแต่เป็นการกระตุ้นให้คิด
ควรสร้างสมดุลค่ะ ระหว่างการวิเคราะห์ปัญหากับการจุดประกายความคิดเรื่องทางออก
ครับ
อาจจะไม่ต้องฟันธงเลยว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด แต่เป็นการเสนอแนะกลยุทธ์ หรือตั้งคำถามนำที่ชุมชนอาจจะเอาไปคิดต่อได้
ครับผม
ตัวอย่างเช่นนะคะ อาจจะตั้งคำถามที่ต่อยอดจากปัญหาที่เล่ามาเลย
อย่างเช่น แทนที่จะบอกว่าการเผาไม่ work ก็อาจจะถามไปเลยว่า
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากการพึ่งพากลไกการเผาเหรียญซึ่งก็เห็นแล้วว่ายังไม่พอในตอนนี้
ค่ะ
มีกลไกอื่นอีกไหมที่ชุมชน TerraClassic จะร่วมกันพัฒนาได้ เพื่อเพิ่มอรรถประโยชน์หรือ Utility ที่จับต้องได้จริง ๆ ให้กับ LUNC และ USTC
อืม เช่นการสร้าง use case ใหม่ ๆ หรือปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อดึงดูดนักพัฒนาแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเปิดประเด็นให้มองหาทางเลือกอื่น หรืออาจจะเสนอให้สำรวจแนวทางที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้นก็ได้
เช่น
เช่น ถึงแม้ข้อเสนอ ยู เอส ดี ในรูปแบบเดิมหรือ แอล วัน เนี่ยจะไม่ผ่านการยอมรับ แต่มีความเป็นไปได้ไหมที่จะพิจารณาโมเดลทางเลือกอื่น
ค่ะ
อย่างเช่น
เช่นการพัฒนาเป็น Layer ทู หรือการส่งเสริมให้เกิด DApp เฉพาะทางที่มีศักยภาพบนเครือข่าย TerraClassic เอง เพื่อสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็ดึงผู้ใช้งานกลับมา
อ๋อ ก็น่าสนใจนะครับ หรือแม้แต่การหันกลับมามองบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้น ผมว่าก็น่าสนใจนะ
ค่ะ ดีเลยค่ะ
เช่น อาจจะบอกว่า การวิเคราะห์อย่างเจาะลึกถึงเหตุผลเบื้องหลังที่ Validator ส่วนใหญ่เขาไม่โหวต yes ให้ข้อเสนอ ยู เอส ดี เนี่ย
ค่ะ มันอาจจะให้บทเรียนสำคัญกับชุมชนนะสำหรับการออกแบบและนำเสนอโครงการในอนาคต ให้มันสอดคล้องกับความต้องการ ข้อจำกัด หรือวิสัยทัศน์ร่วมของเครือข่ายได้ดียิ่งขึ้น
ใช่ครับ การเรียนรู้จากอดีตก็น่าจะเป็นก้าวต่อไปที่ดีได้
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ การเพิ่มมุมมองเหล่านี้เข้าไปจะทำให้บทความมีมิติมากขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่แค่รายงานปัญหา แต่ยังชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ หรืออย่างน้อยก็กระตุ้นให้เกิดการแสวงหาทางออก
ครับ
ซึ่งน่าจะสร้างคุณค่าให้กับผู้อ่าน โดยเฉพาะคนในชุมชน ได้มากกว่าการปล่อยให้จบลงด้วยความรู้สึกทางตันนะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ มันเปลี่ยนจากบทความที่แค่บอกเล่าปัญหา เป็นบทความที่ชวนคิดหาทางออก ซึ่งน่าจะสร้างแรงกระเพื่อมได้ดีกว่าเยอะ
ค่ะ
ทีนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน แล้วก็น่าสนใจ คือการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการเผาเหรียญกับราคา ที่บทความยกขึ้นมาพูดถึง
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจการอธิบายความเชื่อมโยง หรืออาจจะเรียกว่าความไม่เชื่อมโยงก็ได้นะคะ
ครับ <laughs>
ระหว่างปริมาณการเผาเหรียญที่มันสูงขึ้น กับราคา LUNC และ USTC ที่มันไม่ขยับตามเนี่ย ยังสามารถลงลึกในรายละเอียด หรือให้บริบทเพิ่มเติมได้อีกค่ะ
คือจุดนี้บทความเขาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ชัดเจนนะครับว่ามีการเผา LUNC ไปตั้ง หนึ่งจุดห้า พันล้าน
ค่ะ เยอะมาก
แล้วก็ USTC อีกจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ราคากลับนิ่งสนิทเลย ซึ่งเป็นการสังเกตที่ถูกต้องและสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าการนำเสนอแบบนี้มันอาจจะไปตอกย้ำความเข้าใจหรือความคาดหวังที่ไม่ถูกต้องของบางคนหรือเปล่าครับ ว่าแค่เผาเหรียญเยอะๆ แล้วราคาควรจะต้องขึ้นเสมอไป
นั่นเป็นความเสี่ยงเลยค่ะ คือบทความชี้ให้เห็นความขัดแย้งระหว่างการกระทำคือเผาเยอะ กับผลลัพธ์คือราคาไม่ขึ้น ได้ดีนะคะ
ครับ
แต่ยังไม่ได้เจาะลึกหรืออธิบาย เหตุผลเบื้องหลังความขัดแย้งนั้นอย่างเพียงพอ
อ่า ใช่ใช่
มันเหมือนกับบอกว่าเราทำ A แล้วนะ แต่ B ที่คาดหวังมันไม่เกิด โดยไม่ได้วิเคราะห์ต่อว่าทำไม B ถึงไม่เกิดล่ะ หรือมันมีปัจจัย C D E อะไรอีกที่ส่งผลอยู่หรือเปล่า
ซึ่งพอขาดการวิเคราะห์ตรงนั้นไปเนี่ย ผู้อ่านที่อาจจะยึดติดกับกลไกการเผาเป็นความหวังหลัก ก็อาจจะยิ่งรู้สึกผิดหวัง หรือเกิดคำถามในใจโดยที่ไม่มีคำตอบให้
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะทำให้การอธิบายตรงนี้มันรอบด้านมากขึ้น ควรจะเพิ่มมุมมองไหนเข้าไปดีครับ
เราสามารถขยายความโดยการใส่บริบทหรือปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อราคาเข้าไปด้วยค่ะ
ครับ
เพื่อให้ผู้อ่านเห็นภาพรวมว่า ราคาไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยกลไกการเผาอย่างเดียว ตัวอย่างเช่น การพูดถึงสภาวะตลาดโดยรวม
อ๋อ หมายถึงว่าต่อให้เผาเยอะแค่ไหน แต่ถ้าตลาดคริปโตโดยรวมมันแย่ ราคามันก็ขึ้นยากอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ
เช่นอาจจะเสริมว่าอย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมว่าสภาวะตลาด cryptocurrency ในภาพรวมช่วงนั้น ยังคงอยู่ในภาวะซบเซา แล้วก็ขาดปัจจัยบวกใหม่ๆ มากระตุ้น
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นปัจจัยภายนอกสำคัญที่กดดันราคาสินทรัพย์ดิจิทัลส่วนใหญ่ รวมถึง LUNC และ USTC ด้วย นอกเหนือจากปัจจัยภายในเครือข่ายเอง
แบบเนี้ยก็จะให้ภาพที่กว้างขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นการเพิ่มมิติเรื่องปัจจัยมหภาคเข้าไป หรืออาจจะลงลึกไปที่ตัวกลไกการเผาเองเลยก็ได้
ครับหมายถึงยังไงครับ ลงลึกที่ตัวกลไก
คือตั้งคำถามถึงนัยยะสำคัญของการเผานั้นจริง ๆ ค่ะ
นัยยะสำคัญ
คือตั้งคำถามว่าแม้ตัวเลข หนึ่งจุดห้า พันล้าน LUNC ที่ถูกเผาในช่วงสั้น ๆ มันจะดูเป็นจำนวนมากนะคะ
ครับ ดูเยอะ
แต่พอเทียบกับอุปทานหมุนเวียนหรือ circulating supply ทั้งหมดของ LUNC ที่ยังคงมีอยู่มหาศาลแบบหลายล้านล้านเหรียญเนี่ย
ครับ เยอะมาก
อัตราการเผาแค่เนี้ย มันถือว่ามีนัยยะสำคัญทางสถิติพอไหม ที่จะส่งผลกระทบต่อราคาในระยะสั้นได้จริงๆ
ๆ อืม
หรือว่าจริง ๆ แล้วอัตราการเผาเนี่ยมันยังน้อยเกินไป เมื่อเทียบกับแรงเทขายหรือว่าอุปทานใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้ามีกลไก inflation อยู่
อ่าเข้าใจแล้วครับ คือมองในเชิงเปรียบเทียบกับขนาดของปัญหา หรือขนาดของอุปทานทั้งหมด ไม่ใช่แค่ดูตัวเลขการเผาเดียวๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นประเด็นที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก และมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ นอกเหนือจากตลาดรวมกับเรื่องอัตราส่วนการเผา
ปัจจัยพื้นฐานของเหรียญเองก็สำคัญมากค่ะ คือเรื่องอรรถประโยชน์หรือ utility กับความเชื่อมั่น
ครับสำคัญมาก
อาจจะเสริมเข้าไปได้ว่า นอกเหนือจากการพยายามลดอุปทานด้วยการเผาแล้วเนี่ย การที่เครือข่ายยังไม่สามารถสร้าง use case ใหม่ ๆ ที่น่าดึงดูดใจ
ครับ
แล้วก็สามารถสร้างความต้องการหรือ demand ต่อเหรียญ LUNC และ USTC ได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน รวมถึงการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของนักลงทุนนักพัฒนา ในระยะยาวที่ยังเป็นโจทย์ใหญ่
ครับผม
ปัจจัยเหล่านี้ต่างหากที่อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคายังคงถูกกดดันอยู่ แม้ว่าจะพยายามเผาเหรียญกันอย่างต่อเนื่องก็ตาม
ชัดเจนเลยครับ การเพิ่มบริบทเหล่านี้เข้าไป ทั้งเรื่องสภาวะตลาด นัยยะสำคัญของการเผาเมื่อเทียบกับอุปทานรวม แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานอย่าง utility กับความเชื่อมั่น
ค่ะ
จะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจได้สมเหตุสมผลมากขึ้นเยอะเลยว่าทำไมการเผาเหรียญอย่างเดียว ถึงยังดันราคาได้อย่างที่หลายคนคาดหวัง
ใช่ค่ะ
มันมีปัจจัยอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก
ถูกต้องค่ะ มันจะทำให้บทวิเคราะห์มีความลึกซึ้งขึ้น น่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็ช่วยจัดการความคาดหวังของผู้อ่านได้ดีขึ้นด้วย
ครับ
ที่สำคัญคือ อาจจะช่วยกระตุ้นให้ชุมชน มองหาแนวทางแก้ปัญหาที่มันรอบด้านและยั่งยืนกว่าเดิม นอกเหนือไปจากการโฟกัสที่การเผาเหรียญอย่างเดียว
ถือเป็นข้อเสนอแนะที่ครอบคลุม แล้วก็น่าจะช่วยยกระดับบทความนี้ได้อย่างมากเลยครับ
โดยสรุปนะคะสำหรับการพิจารณาเนื้อหาในวันนี้ เรามีข้อเสนอแนะหลักๆ อยู่ สาม ประการค่ะ เพื่อจะช่วยเพิ่มน้ำหนักและความสร้างสรรค์ของกับบทวิเคราะห์นี้นะคะ
ครับผม
หนึ่ง คือการปรับน้ำเสียงและลีลาโดยเฉพาะช่วงท้าย ให้เน้นการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล หรือตั้งคำถามชวนคิด แทนการแสดงความรู้สึกตัดพ้อ เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือแล้วก็เปิดรับผู้อ่านได้กว้างขึ้น
ครับ
สอง คือการเพิ่มมุมมองเกี่ยวกับแนวทาง หรือทางเลือกที่เป็นรูปธรรมสำหรับชุมชน TerraClassic เพื่อให้เนื้อหามีความสมบูรณ์ขึ้น ไม่ใช่แค่ชี้ปัญหาอย่างเดียว แต่ชวนมองไปข้างหน้าด้วย
ครับ
แล้วก็ สาม
และ สาม ค่ะ คือการให้บริบทเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อราคา นอกเหนือจากการเผาเหรียญ เพื่อให้การวิเคราะห์ความเชื่อมโยง หรือไม่เชื่อมโยงระหว่างการเผากับราคา มันมีความลึกซึ้ง สมจริง แล้วก็จัดการความคาดหวังได้ดีขึ้นค่ะ
ซึ่งตัวอย่างที่เราคุยกันไปทั้งหมด ทั้งการปรับภาษา การตั้งคำถามถึงกลไกอื่น การสำรวจโมเดล แอล ทู การวิเคราะห์ปัจจัยตลาด อรรถประโยชน์
ค่ะ
ล้วนเป็นแนวทางที่ผู้เขียนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลย เพื่อทำให้เนื้อหามีพลัง และก็สร้างประโยชน์ได้มากขึ้นครับ
แน่นอนค่ะ ข้อเสนอแนะเหล่านี้ก็เป็นเพียงแนวทางหนึ่งนะคะ ลองนำไปพิจารณาปรับใช้ให้เข้ากับเป้าหมาย แล้วก็สไตล์การเขียนของตัวเองดูนะคะ
ครับ
และหากมีการปรับปรุงแก้ไขแล้ว ต้องการมุมมองเพิ่มเติม ก็สามารถส่งกลับมาให้เราได้พิจารณากันอีกครั้งเสมอค่ะ